Hi guys สวัสดีค่ะ ครูฝ้ายเองนะคะ วันนี้ครูฝ้ายก็จะมาสอนสระโอค่ะ O เมื่อมีตัวสะกดออกเสียงสระอค่ะ คำสั่งบอกว่า ถ้าไม่มีพยัญชนะต้น ให้ใช้ออ่าง เป็นพยัญชนะต้นแทนนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ O N แปลว่าบน หรืออยู่บน พยัญชนะต้นไม่มีใช้ออ่างนะคะ O คือสระอ N คือนอหนู อ อน on on แปลว่าบน หรืออยู่บนนะคะ แบบฝึกหัดนี้ครูเคยลองให้นักเรียนในห้องเรียนเนี่ยลองทำนะคะ ซึ่งทำผิดเยอะมากนะคะ เพราะว่าเขาใส่ตรงสระอนะคะ ออ่างสองตัวกลายเป็นแบบนี้ค่ะ ออ่าง แล้วก็ออ่างอีกสองตัวแล้วก็เป็นนอหนูนะคะ แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ผิดนะคะ อ่า ที่เขาให้สระอเขียนเป็นออ่างสองตัว เพราะว่าจะได้ง่ายต่อการอ่านนะคะ แต่จริงๆสระอนะคะ ในภาษาไทยเขียนแบบนี้ถูกไหมคะ ออ่างแล้วก็มีขีด ไอ้ตรงขีดน่ะเขามีไว้เพื่อให้เอาตัวสะกดมาใส่ค่ะ จริงๆแล้วคือก็ต้องเขียนพยัญชนะต้นตามด้วยสระคือออ่าง แล้วก็ตรงขีดนั้นเอาตัวสะกดมาใส่นะคะ เป็นออนอ่อนนะคะ ซึ่งเขียนตามตัวอย่างแบบนี้ถูกต้องนะคะ นักเรียนไม่งงเนาะ ถ้างงยังไงถามมาได้นะคะ เรามาลองทำด้วยกันในข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง O F แปลว่าของ หรือเป็นของ พยัญชนะต้นไม่มีใช้ ออ่างค่ะ O สระอ F ออกเสียงตัว for fun ค่ะ อ อ for off off แปลว่าของ หรือเป็นของ ข้อนี้ยังงงอยู่ไหมคะ พยัญชนะต้น ออ่าง O สระอนะคะ มีออ่างตัวเดียวนะ แล้วก็ตัวสะกดเป็น for fun นะคะ อ่ามาข้อที่สามกันค่ะ O X แปลว่าวัวตัวผู้นะคะ พยัญชนะต้นไม่มีใช้ออ่าง O คือสระอ X ตัว X เป็นตัวสะกดก็คือกอไก่ซอโซ่การันนะคะ อ อก ox Ox แปลว่าวัวตัวผู้ค่ะ H O D แปลว่าบุ้งกี๋ H ออกเสียง h h ฮอนกฮูก O สระอ D ด ด ดอเด็ก ฮอด hod hod แปลว่าบุ้งกี๋ เด็กๆรู้จักบุ้งกี๋ไหมคะ เดี๋ยวครูฝ้ายขึ้นภาพให้ดูค่ะ ปึ้ง คำต่อไปค่ะ G O D แปลว่าพระเจ้า หรือเทวดา G ออกเสียงเก เก กอไก่ค่ะ O สระอ D ด ดอเด็ก กอด God God แปลว่าพระเจ้า หรือเทวดา P O D แปลว่าฝักถั่ว หรือรังไหม P P P พอพาน O สระอ D ดอเด็ก พอด pod pod แปลว่าฝักถั่ว หรือรังไหมค่ะ B O Y แปลว่าเด็กผู้ชาย B B บอใบไม้ O สระอ Y เย เย ยอยักษ์ บอย boy boy แปลว่าเด็กผู้ชายค่ะ S O Y ถั่วเหลือง S ซอโซ่ O สระอ Y เย ยอยักษ์ ซอย soy soy แปลว่าถั่วเหลืองค่ะ T O Y แปลว่าของเล่น T ท ทอทหาร O สระอ Y ยอยักษ์ ทอย toy toy แปลว่าของเล่นค่ะ คำที่สิบค่ะ F R O G แปลว่ากบ หรือท่ากบนะคะ F R เขากำหนดมาให้แล้วเป็นตัว for fun และรอเรือนะคะ แสดงว่าพยัญชนะต้นมีสองตัวคือ F กับ R นะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าพยัญชนะต้นมีสองตัว ให้หนูสังเกตว่าก่อนสระค่ะ มันมีตัวอะไรบ้าง ข้อนี้ F R อยู่ก่อนสระ O O เป็นสระใช่ไหมคะ ดังนั้นคำที่ตัวอักษรที่อยู่หน้า O ก็คือเป็นพยัญชนะต้นค่ะ F R คือ for fun รอเรือนะคะ F ก็คือ for fun R ก็คือรอเรือนั่นเองนะคะ O สระอ G เกกอไก่ F R O G frog frog แปลว่ากบ หรือท่ากบค่ะ D O G แปลว่าสุนัข D ด ดอเด็ก O สระอ G เกกอไก่ ดอก dog dog แปลว่าสุนัขค่ะ F O G แปลว่าหมอก หรือความสับสนนะคะ F for fun นะคะ O สระอ G กอไก่ F O G fog fog แปลว่าหมอก หรือความสับสนค่ะ การออกเสียงคำนี้กับคำว่า frog กบไม่เหมือนกันนะคะ frog กบจะเป็นจะออกเป็นเสียงควบกล้ำด้วยนะคะ ควบกล้ำ for fun รอเรือนะคะ frog frog ข้อนี้ fog fog นะคะ ไม่เหมือนกันเนาะ แต่มันคล้ายๆกันนะคะ คำต่อไปค่ะ H O G แปลว่าหมูตอน หรือเอาอย่างละโมบ ละโมบก็คือความโลภนะคะ H เห เห ฮอนกฮูก O สระอ G เกกอไก่ ฮอก hog hog แปลว่าหมูตอน หรือเอาอย่างละโมบค่ะ J O G แปลว่า วิ่งเหยาะเหยาะหรือกระตุกเบาๆนะคะ J เจ จอจาน สระอ G ก จอ ก jog jog แปลว่าวิ่งเหยาะเหยาะหรือกระตุกเบาๆค่ะ B O X แปลว่ากล่อง B เปบอใบไม้ O สระอ X กอไก่ซอโซ่การัน บอ ก box box แปลว่ากล่องค่ะ F O X แปลว่าสุนัขจิ้งจอก F ฟอฟัน O สระอ X กอไก่ซอโซ่การัน ฟออกอ fox fox แปลว่าสุนัขจิ้งจอกค่ะ L O C K แปลว่าแม่กุญแจ หรือใส่กุญแจค่ะ L L L ลอลิง O สระอ C K ค คอควาย ลออคอ lock lock แปลว่าแม่กุญแจ หรือใส่กุญแจค่ะ อย่างที่ครูเคยบอกไปนะคะว่าถ้าคำถ้าตัวอักษรตัวไหนอยู่หน้าสระก็ให้เป็นพยัญชนะต้น แต่ถ้าตัวอักษรตัวไหนอยู่หลังสระก็ให้เป็นตัวสะกดนะคะ R O C K แปลว่าหิน R R R รอเรือ O สระอ C K ค คอควาย รออคอ rock rock แปลว่าหินค่ะ H O T แปลว่าร้อน หรือเป็นที่นิยม H H หอนกฮูก O สระอ T ททอทหาร ฮอท hot hot แปลว่าร้อน หรือเป็นที่นิยมนะคะ คลิปครั้งที่แล้วนะคะ เราเจอคำว่า hit ที่แปลว่าตีและเป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะ เราจะใช้คู่กันนะคะ hot hit เป็นต้นนะคะ คำสุดท้ายค่ะ P O T แปลว่าหม้อ P P พอพาน O สระอ T ททอทหาร P O T pot pot แปลว่าหม้อค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ O เมื่อมีตัวสะกดจะออกเป็นเสียงสระอค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปที่ผ่านๆมาของครูฝ้ายด้วยนะคะ ครูฝ้ายขออภัยสำหรับเสียงมอเตอร์ไซค์นะคะ เพราะว่าบ้านครูฝ้ายอยู่ติดถนนค่ะ เสียงมอเตอร์ไซค์นี่ดังมากๆเลยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจหนังสือนะคะ สามารถทักไลน์ทักแฟนเพจ Facebook มา หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาก็ได้นะคะ ราคาที่ขึ้นท้ายคลิปนะคะ เป็นราคาตาม แฟนเพจนะคะ แต่สำหรับนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนสนใจหนังสือนะคะ คุณครูมีราคาพิเศษให้นะคะ คุยกันได้หลังไมค์นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูฝ้ายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย